สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ จอตัวใหม่จาก Acer นะครับ เป็นจอ 27 นิ้ว 165 Hz ในราคาจับต้องได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 7,390 เท่านั้น นี่คือจอ ACER Nitro VG 271 นะครับ ในรหัส HB ตัวล่าสุดในปี 2021 เลยนะฮะ ใครที่กำลังมองหาจอเล่นเกมอยู่นะฮะ ในไซส์ประมาณ 27 นิ้ว ลื่นๆ ตัวนี้ถือว่าน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆกันอย่างแน่นอนนะครับ โดยสำหรับเจ้าจอตัวนี้นะครับจะเป็นจอเกมมิ่งนะฮะที่มาพร้อมกับ panel ในรูปแบบ IPS นะครับ การดีไซน์การออกแบบของตัวจอถ้ามองกันแบบในผิวเผินนะฮะก็คล้ายคลึงกับจอ Nitro Series หลายๆ ตัวที่ออกมาในท้องตลาดนะครับ แต่จอตัวนี้มันก็จะมีความพิเศษความแตกต่างจากตัวอื่นนะฮะนอกเหนือจาก panel ที่เป็นตัว IPS แล้วนะฮะในเรื่องของภาพถือว่าโดดเด่นทีเดียว เพราะว่ามีในเรื่องของขอบเขตสีนะฮะตาม standard sRGB อยู่ที่ 99%ด้วยกันนะครับ ตัวจอตัวนี้นะครับจะมีในเรื่องของความละเอียดอยู่ที่ระดับ Full HD หรือ 1920 x 1080 พิกเซล 165 Hz นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับลำโพงสเตอริโอภายในจอนะครับ ยิงอัดลงพื้นนะ เสียงถือว่าใช้ได้ดีในระดับหนึ่งเลย ตัวจอเองนะครับจะเป็นจอแบบไร้กรอบนะฮะจะสังเกตเห็นว่าไม่มีกรอบนะฮะพลาสติกอะไรต่างๆ มาบดบังความสวยงามของตัวจอแต่จะมีแบบขอบด้านในดำๆนิดหนึ่งนะครับ ด้านล่างของตัวจอก็จะมีโลโก้ Acer นะครับพร้อมกับตัว texture ของเขาที่จะเป็นแบบลวดลายขีดๆแบบนี้ก็จะมีความขรุขระนะครับบริเวณด้านล่าง ขาตั้งของเขานะครับจะเป็นรูปตัวคล้ายๆกับ V shape สีแดงดำเป็นพลาสติกนะครับตัวจอเองก็จะมีในเรื่องของความหนาขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าด้านในของเขาเนี่ยจะเป็นตัวอะแดปเตอร์ภายในนะครับ เป็นแบบอยู่ด้านในเลย ดังนั้นตัวจอมันก็จะหนาหน่อย แต่ก็แลกมากับในเรื่องของตัวสายที่ไม่ต้องต่อให้มันยุ่งยากมากความนักนะครับ ตัวจอเองนะครับไม่สามารถที่จะปรับสูงปรับต่ำหรือว่าบิดจอหมุนจอได้นะครับทำได้แค่ก้มและเงยนี่ประมาณนี้นะครับ ได้แค่นี้เลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณก็สามารถเสริมเพิ่มเติมได้ เพราะว่าตัวจอนะครับจะมี standard อย่างตัว Versa Stand มาให้นะครับสามารถยึดขาหนีบกับตัวโต๊ะได้นะครับ ตรงนี้เป็นขาหนีบจอนะ ซื้อ 2 จอมาทำ stream ได้เลยนะครับ ลวดลายของตัวจอนะครับข้างหลังตรงนี้นี่ฮะมีโลโก้ Acer อยู่ เนื้องานเป็นพลาสติกนะครับมีการปัดเสี้ยนนะครับเป็นแนวนอนอยู่ตรงนี้ พร้อมกับตรงนี้เป็นช่องระบายความร้อนนั่นเองอย่างที่แจ้งไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวยึด Versa Stand นะครับมีตัว V อยู่ด้านหลังตรงนี้เป็นตัว โลโก้ Nitro Series นั่นเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นขาตั้งนะฮะ ซึ่งขาตั้งของเขาจะเป็นแบบสลักยึดนะฮะตรงนี้ ตัวขาตั้งเองนะครับแน่นหนานะ แต่มันก็ยังมีความโคลงเคลงของตัวจออยู่ก็ตัวจอมันเป็นจอใหญ่นะครับ มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ ขาตั้งด้วยความที่มันไซส์มันไม่ได้ใหญ่มาก ก็รับน้ำหนักได้แหละ แต่มันก็อาจจะยังมีเรื่องของความโคลงเคลงเล็กน้อยนั่นเองนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อเองนะครับ มาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น HDMI นะครับจำนวน 2 พอร์ต Display Port จำนวน 1 พอร์ตนะครับ รวมไปถึง Audio นะครับที่เป็นตัว Headphone Jack มาให้ 1 พอร์ตนะครับ แล้วก็จะเสียบในเรื่องของตัวสายนะฮะที่เป็น AC ได้เลย 1 เส้นนะครับ ขาตั้งถ้าดูจากด้านหลังบริเวณตรงนี้นะครับ คุณก็จะเห็นในเรื่องของสีของมันนะครับ ตัวขาตั้งก็จะเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแบบแดงแบบ metallic อะ silver silver หน่อยๆนะครับแบบนี้ ดีไซน์นะครับโดยภาพรวมตามสไตล์ซีรีส์สายคุ้มค่านะครับ แต่ได้ประสิทธิภาพก็แน่นอนนะครับ ดีไซน์เขาจะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับซีรีส์ Nitro อ้อลืมพูดถึงไปเลยไม่ได้นะครับ บริเวณนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปุ่มนะครับปุ่มกดต่างๆสำหรับควบคุมตัวจอ OSD ต่างๆนะครับ ด้านบนเป็นปุ่ม power นะครับ ถัดมาก็จะเป็น 3 ปุ่มบริเวณตรงนี้ที่ไว้ควบคุมในส่วนของตัวจอนะครับ แล้วก็จะมีจอยสติ๊กนะครับแบบ 5 way ที่สามารถปรับแต่งตัว OSD ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ นี่คือในเรื่องของตัวจอภาพรวมนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานดูกันนะครับ ทั้งในเรื่องของการเล่นเกม การดูภาพยนตร์นะครับ แล้วเดี๋ยวไปลองปรับ OSD กันว่าจะทำอะไรยังไงได้บ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในการปรับตั้งค่า On Screen Display กันนะครับ ปรับตัวจอต่างๆเลย อันดับแรกมาในโหมด Picture นะครับ ก็จะเป็นความสว่าง Contrast Black Boost Blue Light ACM HDR นะครับ ซึ่งเจ้าจอตัวนี้เนี่ยจะรองรับ HDR 400 ด้วย ปรับ Super Sharpness นะครับ Max Bright นะฮะ ปรับ Color นะครับ อุณหภูมิของสีได้แบบนี้นะครับ ปรับแบบ manual ก็ได้นะครับ หรือจะปรับที่เขาตั้งค่าเอาไว้ให้ก็ได้เช่นกันนะครับ พร้อมกันนั้นก็จะมีเรื่องของลำโพงภายในตัวจอนะครับ เดิมๆมาเขาจะเป็น 70% นะครับ ADBIG ก็ตั้งมาเต็ม max เลยเป็น 100% นะครับ โหมด gaming นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ FreeSync Premium ด้วยนะครับ มี Overdrive นะครับ VRB Ultra Low Latency Aim Point ก็คือเป้าเล็งด้วยนะครับ มี OSD นะฮะ ที่เราสามารถปรับแต่งได้อย่างที่แจ้งไปก็คือ OSD Timeout นะครับ ปรับภาษาต่างๆได้ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น การเชื่อมต่อนะครับ Input Auto Source นะครับ Wide Mode อะไรต่างๆ ได้หมดเลยเนี่ยมีเพิ่มเติมให้เล่นกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็จะมีโหมดนะครับที่สามารถเลือกได้นะครับ ประกอบไปด้วย Action Mode นะฮะ Racing Mode นะครับ โหมด Sport นะครับ โหมด User Standard นะครับ Eco Graphic แล้วก็ HDR นะครับ มีแบบ preset มาให้อยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณ 7-8 โหมดนะครับ นี่คือในฝั่งของ OSD อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกม ดูหนังฟังเพลงกันต่อได้เลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน Valorant นะครับ ลอง test เรื่องของภาพกับเรื่องของเสียงดูกันนะฮะ เรื่องสี ใช้ได้เลยนะครับ สีผมว่าสดดี โหมดที่ผมใช้จะเป็นโหมด gaming นะครับ สีโอเคเลยอะ เรื่องของเสียงเองลำโพงก็ดังใช้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ เหมือนจะดีกว่าลำโพง Acer ติดจอในตัวอื่นพอสมควรทีเดียว มันยังมีความแบบแยกทิศทางได้นะฮะ แยกทิศทางแบบซ้ายขวาได้อยู่บ้างนะฮะ โอเคเลยอะ ภาพสวยเลย จะมีตัวเกมนี่แหละที่เหมือนจะมี ping ping หนืดๆนิดนึง ตอนนี้เก็บไป4แล้ว โอ้สีถือว่าสดมากนะครับ เรื่องของการเล่นเกมนี่หายห่วงนะฮะ แล้วก็เป็นจอแบบ 165 เฮิร์ตซ์ด้วย ดังนั้นความลื่นไหลนี่หายห่วงเลย ลำโพงดังดีทีเดียว แทบจะไม่ต้องไปซื้อแบบลำโพงแยกเลยฮะ ใช้ลำโพงในจอนี่เอาอยู่เลยนะ ทุกคนได้เห็นกันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยที่เรา test กันไปนะฮะในฝั่งของการดูหนังเองเป็นไงบ้าง ใช้ได้เหมือนกันเนาะ อุ้ยยิงไม่ตาย อุ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โหเนี่ยรู้เลยว่าทิศมาจากทางซ้ายนะครับ แต่หันไปยิงไม่ทันอ่ะนี่ก็คือในส่วนของการเล่นเกมนะครับ เทียบกับราคานะครับ กับขนาดของจอรวมไปถึงความลื่นไหล แล้วก็ลำโพงในตัว ถือว่าไม่ได้แพงเลยนะฮะ 7,390 บาทนะฮะสำหรับหน้าจอตัวนี้ใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ
Vernichtet sie! Konnten Sie dieses Jahr nicht! Das ist mir scheißegal! Erschießen Sie den Läufer! All right, lads, listen up. Now I trade you all for this.
This is a theatre of war, Arthur. There's no curtain call for bravery. Bravery is what comes after, not what you were in the moment.
Nitro VG271 ตัวนี้ผมว่าโอ้โห เป็นจอที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาเนาะสำหรับสายเกมนะครับที่อยากจะได้จอแบบ 27 นิ้ว 165 Hz นะครับมีลำโพงในตัวเลยไม่ต้องไปหาซื้อลำโพงแยกบางทีเราใช้ดูหนังฟังเพลงขำๆอ่ะก็ใช้ลำโพงที่อยู่บนตัวจอได้เลยนะฮะอย่าลืมบวกค่าลำโพงไปด้วยล่ะถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับแต่ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยผมว่ามันใช้การดีไซน์ที่เป็น Nitro Series แหละบางส่วนมันอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักแล้วก็ในเรื่องของตัวจอนะฮะที่อาจจะมีความโคลงเคลงอยู่บ้างนะครับแต่ก็แก้ได้ด้วยเงินฮะ ซื้อ arm stand มาหนีบผมว่าจบเลยหนีบกับโต๊ะที่เราใช้งานกันนะครับให้มันมั่นคงแล้วก็สามารถปรับองศาก้มเงยบิดนะครับหรือปรับสูงต่ำกันได้ก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆจะลองดูกันก็แล้วกันนะครับแต่ถ้าถามผมในมุมมองผมนะสำหรับจอตัวนี้ผมค่อนข้างเป็นจอที่ดีทีเดียวนะฮะสมราคาทีเดียวนะฮะแล้วต้องอย่าลืมว่ามันเป็น panel IPS ด้วยนะครับดังนั้นเรื่องภาพนะครับนอกเหนือจากการเล่นเกมแล้วการทำงานเองอันนี้หายห่วงเลยสีสันใช้ได้เลยนะครับเล่นเกมดีแล้วทำงานก็ถือว่าดีไม่แพ้กันใครมีงบช่วงประมาณ 70,000 อยากได้จอ 27 นิ้วตัวนี้เลยครับ ACER Nitro VG1 Series นะครับในตัว 27 นิ้วนะครับก็ต้องขอบคุณทาง Acer นะฮะที่เอื้อเฟื้อตัวจอตัวนี้มาให้เราได้รีวิวกัน ไม่ห่างหายจากการรีวิวจอไปนานใช้ได้เลยตัวนี้อ่ะโอเคครับเพื่อนๆอยากรับชมอะไรอย่างไรนั้นพิมพ์ไว้เลยใต้คอมเมนต์เดี๋ยวครั้งหน้ามาจัดให้นะครับวันนี้ไอบี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันได้ใหม่ในวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ